ดมเบิ่งพี่น้อง ไก่บ้าน ย่างตะไคร้พริกไทยดำสูตรแฮ็คบ้านชอน ผู้ใดบ่ทันได้กินสูตรของข่อยจะฟ้าวตายแล้ว ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับแฮ็คบ้านชอน มื้อนี้ผมสิมาพาพี่น้องย่างไก่บ้านครับ ย่างเป็นโตเลย ใส่ตะไคร้ ใส่พริกไทยกระเทียมพริกไทยดำพี่น้อง กระเทียมกลีบน้อย ฮากผักชี ย่างกินหอมๆแต่กับบ่ได้พิถีพิถันอิหยังหลายดอกพี่น้อง กินซามตายซื่อ เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันเลยนะครับพี่น้อง เอาพริกไทยดำก่อนเลยครับ
ใส่พริกไทยดำลงไป โอ้หอมคักพริกไทยดำ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยแหละ ฮากผักชีพี่น้อง แหลกแล้วแหลกแล้ว ตะไคร้ ข่อยก็หั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ บ่ต้องหั่นดีหรอก ตำ โคกจะแตกก่อนเด้อโคกนะ โอ้แหลกไว้อยู่ตัวละ โคกกับหัวตะซื้อมาใหม่ได้นี่50 บาทพุ่นนะ กระเทียมพี่น้องใส่ไป ปวดแขนแล้ว โอ้หอมคักอีหลีวะ ฮ้อนๆดอก แดดก็แห้งคือหยังนี่ นี่บรรยากาศในกรุงเทพเด้พี่น้องว่ามันอยู่นำบ้านเฮาเด้ ว่ารถแล่นรถเมล์แล่นสวนกันอยู่พุ่นน่ะ โอเคแหลกแล้วบัดนี้
มาครับวันนี้ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วก็สิมา เทออก ใส่กะละมัง ใส่เครื่องปรุงตัวนี้เกลือครับ ใส่หลายเค็มหลายได้นี่ น้ำตาล อย่าใส่หลายเด้อล่ะ มันของหวานในของข้าวเด้อนี่ ขาดบ่ได้ผงนัว ใส่หลายๆเถอะ รสดีจักหน่อย ซอสฝาเขียวครับ ซอสหอยครับ สุดท้ายครับ นมจืด คนให้เข้ากันเลยบาดนี้ ให้มันละลาย โอ้หอมหอม บัดนี้เราก็เอาไก่เราที่เราเตรียมไว้พี่น้องไก่บ้านเนี่ย มา หมักบาดนี้ เอาลงมาทา ไก่ก็ล้างเรียบร้อยสะอาดอย่างดี เนี่ย ทาเข้าไป ให้มันเข้าเนื้อ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้วะ กินดิบเลยได้บ่นอนี่ หอมหอม ดมเบิ่งพี่น้อง คัก เสร็จแล้วก็เอา ถุงพลาสติกพี่น้อง มาปิดไว้ แปะไว้ นี่ละ โอเค หมักไว้จัก30 นาทีก็ได้คันฟ้าวสั้นก็ชั่วโมงหนึ่ง มาบัดนี้พี่น้อง เฮาหมักแล้วเฮาก็สิมาย่าง เอามาย่างเป็นโตเลยบัดนี้ นอนถ่าเลยบัดนี้ มาบัดนี้พี่น้องสุกแล้ว ไก่บ้าน ย่างตะไคร้พริกไทยดำสูตรแฮกบ้านชอน บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังกินซ้ำตายซื่อมื้อเจ้าเบิ่งนี่ เป็นตาแซ่บบ่ ฮ้อนๆเลยนี่ โอ้ หอมๆพี่น้อง โอ้ยหอนๆเลย แจ่วพริกผงเนี่ย แซ่บป่ะ พริกผง มันคล้ายๆ เนื้อไดโนเสาร์อ่ะ ข้อยว่า ข้อยเห็นตั้งแต่ เขากินในหนังอังกอร์ไหม แซ่บตาแซ่บเนาะ ย่างไก่ในตำนานเนี่ย แซ่บอยู่เลยจ้ะ สูตรข่อยเนี่ย บ่ธรรมดา ฝนก็จะตกอ่ะ กระนนด่าง ลึกบักสองเช้าไปก็คือคักนะ อย่าไปกินคือจังลูกคุณหนูเลย มันกินคักปานใดกัน ตายก่อน แซ่บอีหลีพี่น้อง ข่อยบ่ได้ตั๋ว แจ่วพริกผงเผ็ดๆ ผู้ใดบ่ทันได้กินสูตรของข่อยอย่าฟ้าวตายนะ เดี๋ยวข่อยเฮ็ดสู่กิน เอาฝนตกแล้วพี่น้องบัดนี้ จังบ่ข่อย เหรอ ฝนตกห้ามมันเป็น ทางไหมครับ โอ้ฮ้อนก็ฮ้อน ได้บรรยากาศเนาะ ฝนตก กินไก่ย่าง สุดยอด หาบ่ได้แบบ อยู่ในกรุงเทพพร้อมเนาะ พี่น้อง ขอมาแม่นละ มันมาแล้ว บ่ไหวแล้ว ตกห้ามกล่องข่อยนะ มันแห้งขึ้นในบาทนะ จังใดก็อย่าลืมติดตามข่อยเด้อพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวข่อยสิพามาเฮ็ดทุกอย่างอ่ะ สำหรับปีพาไปเที่ยวพร้อม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ